ครับก็ สวัสดีนะครับวันนี้ โค้ชเตี้ยก็มาทำคลิปนะครับ การเพาะเชื้อนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับซึ่งมี แฟนเพจนะครับโค้ชเตี้ยนะครับเกษตรลูกหนังรวมถึงในกลุ่มนะครับที่ อยากให้โค้ชเตี้ยเนี่ยทำคลิปนะครับการเพาะบ้างโดยไม่มีหัวเชื้อ นะครับซึ่งใน EP ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยโค้ชได้ ทำการขยายโดยมีหัวเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวก็ดีหรือสีแดงก็ดีนะครับวันนี้ จะทำการเพาะเชื้อให้ดูนะครับโดยใช้อาหารทั้งนะครับทั้งหมด4สูตร รวมถึงสูตรที่5ก็คือเอาสูตร1 2 3 4มารวมกันเป็นสูตรที่5นะครับวันนี้ นะครับในเบื้องต้นนะครับหลักการเพาะนะครับของโค้ชเตี้ยเนี่ย มีอยู่2วิธีคือ1นะครับยืนน้ำก่อนความหมายยืนน้ำก็คือ ใช้น้ำ อะไรก็ได้ที่เรากำหนดเองก่อนเป็นตัวยืนนะครับ ส่วนหลังจากนั้นเราหาอาหารนะครับไม่ว่าสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นการพิสูจน์ว่าอาหารแต่ละสูตรเนี่ย เมื่อทำกับน้ำนะครับน้ำประปาแล้วเนี่ยผลเขาเป็นอย่างไรนะครับนี่คือวิธีของโค้ชเตี้ยวิธีที่1นะครับในส่วนวิธีที่2ก็คือเมื่อสูตรอาหารที่ไปทำกับน้ำประปานะครับสูตรไหนโอเค โค้ชยกตัวอย่างถ้าสูตร3นะครับโอเคกับน้ำประปา นะครับหลังจากนั้นโค้ชก็เอาสูตร3เนี่ย เป็นตัวยืนสูตรนะครับแล้วโค้ชก็จะไปหาน้ำ นะครับหลายๆแหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนก็ดีน้ำประปานะครับน้ำคลองหรือน้ำบ่อน้ำบาดาลก็ดีแล้วมาหาจุดลงตัวว่า นะครับอาหารสูตรที่เราโอเคกับน้ำประปาเนี่ย เขาโอเคกับน้ำชนิดไหนไหมนะครับวันนี้ นะครับโค้ชได้มีเวลาก็ จะมายืนที่น้ำประปานะครับน้ำประปาที่ EP ก่อนๆเนี่ยที่โค้ชทำก็คือโค้ชไม่ตากแดด นะครับ วันนี้นะครับโค้ชจะมาทำการเพาะนะครับนี่ครับสูตรที่1นะครับโค้ชจะทำ2ขวดนะครับ โค้ชจะทำ2ขวด ครับหลักการทำเหมือนเดิมครับเราจะใช้การ balance น้ำเหมือนเดิม นะครับ นี่นะครับ สูตร1นะครับโค้ชใช้น้ำประปานะครับในการเพาะโค้ชจะเทลงไป แล้วใช้อาหารสูตรที่1นะครับ เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อเขานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไร นะครับ นี่ครับ สูตรของโค้ชเตี้ยที่ทำอย่างตลอดก็คือช้อนนะครับ โค้ชให้ concept ว่าช้อนในการเพาะหรือในการขยายโค้ชจะใช้ช้อนยาวเท่านั้นนะครับ โค้ชจะใส่ลงไป2ช้อนนะครับ1นะครับ2แค่นี้พอครับ นี่คืออาหารสูตรที่1นะครับหลังจากนั้นคนครับ คนให้เข้ากัน นี่คืออาหารสูตรที่1นะครับแล้วเราก็กรอกขับเข้าไป นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกัน กรอกกลับเข้าไป โอเค นะครับเรากรอกกลับเข้าไปโค้ชจะทำสูตรละ2ขวดนะครับโดยยืนที่น้ำ ประปา ประมาณนี้ครับ สูตรที่1สีเขาก็จะออก คล้ายๆน้ำตาลเบาๆนี่ครับ ต่อไปสูตรที่2นะครับนี่ก็ใช้น้ำเหมือนเดิม นะครับ ใช้น้ำ ประปาเหมือนเดิมเทลงไป นะครับใช้วิธี balance น้ำทั้ง5สูตร นะครับอันนี้คือสูตรที่2นะครับเพราะฉะนั้นตัวแปรหลักคือโค้ชจะยืนน้ำ ประปาไว้ก่อนนี่ครับอาหารของโค้ชเตี้ยสูตรที่2นะครับปิดไว้ก่อนใหญ่ เหมือนเดิมนะครับอาหารใช้ช้อน ตักอาหารใช้ช้อนยาวนะครับ2ช้อนเหมือนเดิม หกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แต่โค้ชจะไม่ใช้ช้อนสั้น เหมือนเดิมครับคนครับ คนให้เข้ากันอันนี้คืออาหารสูตรที่2เราจะกรอกลงไป สีเขาก็แตกต่างนะครับ แตกต่างจาก ของสูตรหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสูตรไหน จะโอเคในน้ำ ประปานะครับ อันนี้เกินนิดน้อยนะครับเดี๋ยวเราขอกลับนิดนึง ใกล้เคียงกัน ต่อไปสูตรที่3นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เทน้ำประปาลงไป นี่ครับ สูตรที่3ของโค้ดนะครับ เป็นสูตรรวม นะครับเขย่าก่อน เหมือนเดิมนะครับใส่อาหาร2ช้อน หลังจากนั้นคนครับ คนให้อาหารเข้าผสมผสานกัน แล้วก็กรอกกลับเข้าไป สีเขา จะออกเหลืองท้วมๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีฟองนะครับตัวนี้เป็นสูตรรวม นะครับ สูตรรวมจะสังเกตได้ก็คือ ถ้าใช้ไข่นะครับในการ ใช้ทำอาหารเนี่ยเขาก็จะมีฟอง นะครับถ้าการใช้ไข่เป็น อาหารสังเกตได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับใกล้เคียงกันเล็กน้อยไม่เป็นไรครับก็ปิดฝา นี่ครับ ต่อไปสูตรที่4นะครับเหมือนเดิมเทลงไป นะครับ การ เพาะเชื้อนะครับ โค้ชยังให้คอนเซปต์เดิมนะครับให้อาหารเยอะไม่ดีอาหารน้อยดีตัวนี้เป็นสูตรที่4นะครับเทลงไป2ช้อนเหมือนเดิม 2หลังจากนั้นคน นี่ครับสีก็จะออกคล้ายๆน้ำ สูตรสีนี่เป็นสีคล้ายๆออกคล้ายๆน้ำซาวข้าว นะครับเราทำตัวอย่าง สูตรละ2ขวดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามลุ้นกันเป็นระยะระยะว่า สูตรไหนนะครับที่เขาโอเคกับน้ำประปานะครับที่โค้ชทำนี่ครับ สูตรที่4เสร็จแล้ว สุดท้ายนะครับคือสูตรที่5นะครับ ก็2ขวดเหมือนเดิม เทลงไปครับ โอเคส่วนอาหารของสูตร5คือเอาอาหาร1 2 3 4มารวมกันคือสูตร5นะครับลองดูซิว่าเขาจะแรง กว่าทั้ง4สูตรไหม1ครับ แรงไปหน่อย2นะครับโอเค คนครับ อันนี้เขาเรียกลูกผสม นะครับ ลูกผสมทั้ง สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ก็ไม่แน่ใจนะครับโค้ชเพิ่งทดลองทำครั้งแรก เดี๋ยวแฟนเพจมาดูนะครับว่า ในการเพาะเชื้อของโค้ชนะครับไปลุ้น ตามไปด้วยกันว่า ขวด ไหนหรือสูตรไหนจะเป็นก่อนกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ร่วมกันนะครับที่โค้ชทำโดยไม่ตากแดด นะครับ จะสังเกตว่าน้ำที่เราเห็นนะครับสีค่อนข้างที่จะต่างกันโอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวปิดฝาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูนะครับว่าเขา
น้ำประปา
ดูครับสูตรที่1นะครับสีจะออก น้ำตาลเบาๆนะครับสูตรที่2ก็จะออก ขาวเบาๆกว่าสูตร1นะครับ ส่วนสูตรที่3นี่น้ำตาลเขาจะเข้ม นะครับกว่าสูตรที่1นี่นะครับ แล้วสูตรที่4ก็คล้ายๆน้ำซาวข้าวหรือสูตรที่5ในใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆแฟนเพจนะครับก็ฝากติดตามนะครับ ว่าการเพาะเชื้อของโค้ชเตี้ยในการยืนน้ำที่ใช้น้ำประปานะครับในการที่จะเพาะเชื้อจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยว เรามาลุ้นกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ